แล้วจากปีนี้ไปไปจนถึงปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ ไทยอาจจะเจอกับปรากฏการณ์เอลนีโญที่ทั้งร้อนจัดภัยแล้งและขาดแคลนน้ำรวมถึงภัยอื่นๆที่กำลังจะตามมาซึ่งปรากฏการณ์ภัยแล้งต่อเนื่องติดๆกันหลายปีแบบนี้นักวิทยาศาสตร์นานาชาติเรียกว่าบิ๊กเอลนีโญค่ะไม่เกิดขึ้นบ่อยครั้งนักซึ่งมีนักวิชาการที่เชี่ยวชาญด้านน้ำระบุด้วยว่าปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จะเป็นปีที่ปริมาณฝนน้อยมากและหาก หนึ่งถึงสอง ปีนี้การบริหารจัดการน้ำไม่ดีจะกระทบหนักโดยเฉพาะน้ำกินน้ำใช้ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ พอเป็นแบบนี้แล้วนะคะมาดูสภาพอากาศทั้งไทยและโลกความผันผวนนะคะจากโลกร้อนต่อเนื่องนะคะก็ส่งผลกระทบวันนี้จะพาเทียบสถานการณ์ให้เห็นภาพจากในอดีตนะคะที่เราเห็นนี่คือข้อมูลของศูนย์วิจัยวิศวกรรมน้ำโครงสร้างพื้นฐานมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าธนพระจอมเกล้าพระนครเหนือวิเคราะห์ด้วยนะคะว่าเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่คุณผู้ชมเห็นเป็นสีฟ้าเนี่ยนะคะปีนี้นะคะปีที่แล้วก็คือว่าน้ำท่วมหนักมันคล้ายกับปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ แต่พอถัดไปนะคะเมื่อปี สองพันห้าร้อยนะคะหกสิบหก หกสิบเจ็ด และ หกสิบแปด อยู่ในช่วงที่เป็นเอลนีโญที่คุณผู้ชมเห็นเป็นสีส้มแดงซึ่งคล้ายกับปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด แต่พอเข้าปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ ไทยจะเป็นปีที่เริ่มเข้าสู่ปรากฏการณ์น้ำเยอะดังนั้นแล้วการบริหารจัดการน้ำจะต้องมีความชัดเจนนั่นเองค่ะ ทีนี้สิ่งที่จะเกิดขึ้นใน ห้า ปีต่อจากนี้เป็นช่วงเวลาสำคัญต่อการบริหารจัดการน้ำไทยเลยนะคะเพราะว่าเราจะต้องรับมือกับสถานการณ์นะคะเอลนีโญร้อนแล้งอย่างต่อเนื่องชวนคุณผู้ชมมาดูลุ่มน้ำเจ้าพระยาค่ะหัวใจสำคัญของคนใช้น้ำนะคะโดยเฉพาะทุกภาคส่วนนะคะทั้งคนเมืองเกษตรกรอุตสาหกรรมและระบบนิเวศซึ่งปีนี้ฝนนั้นนะคะก็ถือว่าน้อยกว่าค่าเฉลี่ยค่อนข้างมากค่ะถ้ามีการประเมินจากนักวิจัยมีการคาดการณ์ด้วยนะคะว่าสี่เขื่อนหลักทั้งภูมิพลสิริกิติ์แควน้อยบำรุงแดนป่าสักอาจวิกฤตหากบริหารจัดการน้ำไม่ดีนะคะอาจจะเสี่ยงแล้งสาหัสนั่นเองค่ะเพราะว่าปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ลุ่มน้ำเจ้าพระยาจะมีปริมาณฝนนะคะอยู่ที่ประมาณนะคะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันยี่สิบสอง มิลลิเมตรต่อปีนะคะจุดด้านบนนี้นะคะซึ่งถ้าเกิดว่าสี่เขื่อนหลักในลุ่มน้ำเจ้าพระยาตรงจุดนี้มีการคาดการเอาไว้ว่าจะมีน้ำประมาณหมื่นล้านพอปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะพบว่าจะลดลงอีกเป็น แปดร้อยสามสิบสาม มิลลิเมตรต่อปีซึ่งอาจทำให้น้ำในเขื่อนลดลงอยู่ที่ประมาณ เจ็ดพัน นะคะล้านลูกบาศก์เมตรซึ่งจะเป็นฝนน้อยที่สุดหากจัดการน้ำไม่ดีพอปีถัดไปปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ นะคะปริมาณฝนถึงจะเพิ่มเติมขึ้นแล้วก็จะเริ่มต้นดีขึ้นเรื่อยๆค่ะพอเป็นเช่นนี้แล้วค่ะก็ถือว่าน้ำในช่วงเวลานี้อาจจะยังไม่มากนะคะลองมาดูภาพถัดไปกันค่ะเพราะว่าสถานการณ์น้ำในเขื่อนตอนนี้นะคะเป็นช่วงเวลาสำคัญที่เราจะต้องมีการบริหารจัดการน้ำวันนี้นะคะน้ำบริเวณสี่เขื่อนหลักลุ่มน้ำเจ้าพระยาต้องบอกว่าน้อยมากจริงๆค่ะเนื่องจากว่านะคะสี่เขื่อนหลักลุ่มน้ำเจ้าพระยามีน้ำใช้การรวมกันอยู่ที่ประมาณ สาม พันหกร้อยยี่สิบเจ็ด ล้านลูกบาศก์เมตร คิดง่ายๆนะคะ ก็คือว่าคิดเป็นร้อยละ ยี่สิบ เท่านั้น การที่จะทำให้ถึงเป้าหมายตลอดฤดูฝนที่จะจบลงในอีก สาม เดือนข้างหน้า อาจจะยังยากนะคะ เพราะว่ามีการบริหารจัดการนี่ค่อนข้างเป็นไปได้น้อย ช่วงปีที่ผ่านมาฝนมากที่สุดนะคะ ก็เป็นช่วงสิงหาคม ขณะที่ปีนี้ฝนมากที่สุดก็เป็นสิงหาคม จะต้องตักตวงน้ำให้มากที่สุด เพราะกันยาตุลานั้นปริมาณฝนจะลดลงแล้ว ทางด้านของผู้ช่วยศาสตราจารย์ภานุวัฒน์ปิ่นทองผู้เชี่ยวชาญนะคะ ด้านการบริหารจัดการน้ำศูนย์วิจัยวิศวกรรมน้ำและโครงสร้างพื้นฐานมจพ.ก็กล่าวว่าในอีก ห้า ปีข้างหน้าลุ่มน้ำเจ้าพระยาอาจจะต้องเผชิญกับความผันผวนของปริมาณน้ำเพิ่มมากขึ้น ซึ่งนโยบายการจัดการน้ำต้องวางแผนการจัดสรรเพื่ออนาคตเพื่อลดความเสียหายค่ะ
แต่ถ้าเราลดการใช้ น้ำลงโดยการลดพื้นที่ปลูกข้าวลงนะให้มันสัมพันธ์กับปริมาณน้ำที่มันจะน้อยลงอย่างเงี้ยนะครับนั่นหมายความว่าจากเดิมทีที่เพาะปลูกแปดล้านในปีหน้าเหลือหกล้านในปีต่อไปเหลืออยู่ห้าล้านนะครับแล้วนาปังเหลืออยู่แค่สองล้านห้าหรือไม่เกินสามล้านอย่างเงี้ย ถ้าแบบเงี้ยเราสามารถที่รับมือกับสถานการณ์ รุนแรงของเอลนีโญในปีหกแปดได้เราสามารถที่จะมีน้ำเนี่ยประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ น้ำใช้การ นั่นหมายความว่าเออจริงๆแล้วเนี่ยจุดจุดวิกฤตของเราเนี่ยคือเราอยากให้มีน้ำใช้การเนี่ยเกินกว่า เจ็ดพันห้าร้อย ล้านลูกบาศก์เมตร
ชวนคุณผู้ชมมามองฉากทัศน์การบริหารจัดการน้ำอนาคตในลุ่มน้ำเจ้าพระยากันบ้างนะคะ ตั้งแต่ปีนี้ปีหน้าถ้ามีการเพาะปลูกข้าวเต็มพื้นที่นะคะ สองปีนี้ไปจนถึงปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เราจะเหลือน้ำในสี่เขื่อนหลักลุ่มน้ำเจ้าพระยา เพียงแค่ร้อยละ สามสิบสอง เท่านั้นนะคะ ซึ่งถ้าหากว่ามีการจัดการไม่ดีก็อาจจะทำให้กระทบกับทุกภาคส่วนค่ะ อาจจะหนักปีกว่าปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ที่เกิดภาวะแล้งแย่งน้ำนะคะชวนมองแบบนี้อีกค่ะว่าถ้ามองฉากทัศน์เลือกการบริหารจัดการน้ำควบคุมการปรับลดพื้นที่ให้เป็นไปตามแผนปลูกน้อยหน่อยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นนาปีถ้าปลูก ห้าจุดแปด ล้านไร่ นาปัง สองจุดสาม ล้านไร่ จะทำให้ปริมาณน้ำสี่เขื่อนหลักมีน้ำใช้การรวมกันร้อยละ หกสิบ นะคะ หรือที่ประมาณ หนึ่งหมื่นเก้าร้อยสิบเจ็ด ล้านลูกบาศก์เมตร ซึ่งจะทำให้เรารอดพ้นจากวิกฤตท่ามกลางสถานการณ์เอลนีโญที่เกิดขึ้นได้นั่นเองค่ะขณะเดียวกันนะคะ ผู้ช่วยศาสตราจารย์ภานุวัฒน์ปิ่นทอง ผู้เชี่ยวชาญด้านการบริหารจัดการน้ำยังเสนอถึงทางรอดในการนำไปสู่การ บริหารจัดการน้ำเชิงนโยบายก็คือว่าจะต้องมีการพัฒนาระบบคาดการณ์น้ำเพื่อเชื่อมโยงกับทุกมิติให้ชัดเจน มีแพลตฟอร์มเชื่อมโยงกับข้อมูลเรียลไทม์ปรับเปลี่ยนยุทธศาสตร์ควบคู่กับโครงสร้างพื้นฐาน พัฒนาศูนย์พัฒนาความมั่นคงทางน้ำให้เป็นต้นแบบสู่ภูมิภาคอื่นๆ และจัดตั้งกองทุนเพื่อการบริหารจัดการน้ำที่จะทำให้การบริหารจัดการน้ำได้ดีขึ้น ซึ่งขณะนี้นะคะข้อต่อสำคัญก็คือว่า จะต้องรอรัฐบาลชุดใหม่ค่ะที่จะต้องบริหารจัดการน้ำให้ทันเวลาเพราะนี่คือโอกาสทองที่จะต้องสำรองน้ำเพื่อลดวิกฤตในอนาคตนั่นเองค่ะจริงๆแล้วนะคะสำหรับในช่วงนี้ที่ไทยกำลังจะได้รับอิทธิพลจากพายุตาลิมในช่วงวันนี้ไปจนถึงวันที่ ยี่สิบ กรกฎาคมแม้พายุลูกนี้จะไม่เข้าไทยตรงๆค่ะแต่ต้องส่งผลกระทบให้เขื่อนใหญ่นะคะมีน้ำเข้ามาเติมน้ำในเขื่อนไม่ว่าจะเป็นเขื่อนสิรินธรวชิราลงกรณ์สิริกิติ์เขื่อนลำปาวเขื่อนภูมิพลอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันสี่ร้อยยี่สิบหก ล้านลูกบาศก์เมตรซึ่งถ้าดูเฉพาะน้ำที่จะเข้ามาในเขื่อนภูมิพลและสิริกิติ์ที่อยู่ในลุ่มน้ำเจ้าพระยาเราจะได้มาเพียง สามร้อยสิบสอง ล้านลูกบาศก์เมตรเท่านั้นซึ่งอาจจะยังห่างไกลเป้าหมายที่จะรวมน้ำให้ได้เกิน หนึ่งหมื่น ล้านลูกบาศก์เมตรในสี่เขื่อนหลักอยู่นี่จึงเป็นช่วงวินาทีสำคัญค่ะว่าถ้าเรามีพายุเข้ามาแล้วสามารถรวมน้ำเข้าเขื่อนหลักได้มากที่สุดมันก็จะเป็นต้นทุนน้ำเพื่อใช้ในการบริหารจัดการน้ำในอนาคตต่อไปได้ค่ะ